สามสิสวัสดีค่ะพบกับสองสาวสกุลคอรยอกับใบอลมานอีกแล้วนะคะเมื่อนีนเราก็มาแพ็กสองเจ้ะเนาะมื่อวีนใบอลมันได้มามาจ้ะไซสไส์ไดฟูสเยอะแล้วฉันจะได้กนอะไรที่อร่อยที่สุอะไรกินกันก็ไ ว่าบขบคบที่รีเบ่่ฟราวว์วันนี้โอ้่ฮาสกฮิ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 นิฮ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 ิ เห็นแต่ในโททัศน์เนาะค่ะในอันเขากินน่ะก็เลยซิมาซิมค่ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็พัก Guten Appetit Das ist dir gut schmecken Tina ย่ะมาลองเนาะค่ะเนาะน้องเคยกินสิแบงให้สแบงให้บ่าวยอมมาอยูค่ะบริกินผู้เดียว Wollen wir hier in Deckung gehen, Tila? Ich gebe dir. <laughs> oh, ja, ich warte ach. erst, dann bist du das jetzt eigentlich hast. Hilf. Kannst du das euch dir helfen? Natürlich, oder? ja. Moment, oh ich, ich halte. Mhm. <laughs> Doch, jetzt aber, Tila. Wann mhm, können wir den jetzt nehmen? Ja. <laughs> mal auf. Gehen wir mal in ใช่อืมรสชาติอร่ออืมอ่ารสหวานี่ทุกคนเนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเห็นบะซิมเลากอังอยู่ดานต้ายสที่ฉันเดียย อุ hi, mm. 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 Mm ้ย hmm. ท mm. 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 ุกคนเซฟอยู okay. oh, ่เ uh นื้อมันแน่นอ่ะข้ามโบราณทุกคนเอ๊ะเอ๊ะเล็กจ้ะอื้มอืมเล็กใจนะอืมกวยเอออับเลอค่ะอื้มไออ้ยแม่เอ้ยเดี๋ยวบัดเมื่อสิพาไปกินเด้อ S 1> <S 1> <S แซ่บอยูอ่ทุกคนเนื้อมันเหมืนเมื่อสิพาแม่ไปกิน,ดกนเด้อก็งำมได้จะได้เมื่อจะได้พาแม่กับไปกินของแซ่บไปดีไิมเนี่ยเกือบล่าไปแล้วก่อน ใช่อยา่ยห้ดิฉันนี่เธอเงนะฉันทำถงมัดเองฉันจะลองบิดเนดูโอเคดู่ิเดียวตรงคอมันอ่อนจ้ะตัดไงเห็นในหนังเขาเห็ดหรอว่าเด้อเด้อเขาตัดเขาสตัดแบบนี้แหละ เห็นแต่ในหนังเทยดนทุกคนโอ้ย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 ว้าวทุกคนวีอูยเหนรอเห็นไหมเลือมันข้างในเต็มเต็มเลยแกออกมาโอ้ Hm, für dich. Wow, danke schön. Wie nur das Stark auch lecker. Hm. Aber ja, das ist natürlich super lecker. Ja. Mhm. Mhm. Sehr paruko der. พงคงซื้อไกินดูหล้กค่ะนอกจากอยากกินอีมโอ้ทุกคนสารสกดตื่นเต้นว่าคยกินเคื่อแล้ค่ะทุกคนอาอสมาฟอร์อุ่นะย่าต่ันอบกิอันี้กนค่เนอะเน่เนเซอยฟอร์อิชฟอร์เฮัน่ไ Ja, hier gibt es die auch nicht so häufig. Ja, wir wissen nicht, lecker oder nicht, ne? Das müssen wir erstmal probieren. Jetzt hm. wissen wir es. <laughs> aber nicht zu wieder. Jetzt wollen wir das dauernd essen. Ja, aber, ja. Ja, aber einmal. <laughs> wenn man, wenn man möchte stark wirken. Hm. Vielleicht an deinem Geburtstag vielleicht ja yeah. oder dai. Mhm. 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 Okay. So mhm. Ma. Mhm. Mhm. <laughs> Hast du? Mhm. Oder möchtest du? Danke. Mhm. แซ่บดีค่ะรูก,ก,รก่นเนื้อมันแน่นๆหวานแซ่บแซ่บจรนะต้องเบ่งก่อนะ มันแพงเอาเอาทุกลูกคุมขนบ่ให้เห็นต้องเลมอืม mm. We try เดี๋ยวลองอันนี้น้อยหน่อยนี yeah. ่ยมีเนื้อคือกันค่ะทั้งสองอ่ะว้าว thank you so m u c Bin mm -hmm. mm -hmm. happy, <lacht> Music. <lacht> <lacht> ja. Kannst du singen, wieder. Ja, aber singen und essen gleichzeitig? <laughs> ist schwierig. Mm. Mm. Das hat nicht nur einem Namen kommen. Namen kommen. Guck mal, kannst du da nochmal reinschneiden, Tila? Hm. Das ist ja ziemlich kräftig. Meinst <laughs> du, was der für Scheren hat, Tila? Wenn der dich zwickt in den Arm, was glaubst du? Hm? Ja. Wenn du dem im Meer begegnest. เนื้อมันเนื้อเน้นเน้นกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ้วเข้ากันค<ม><ม>่ะเผ็ดๆอ่ะอ่าเน้อแวเียวจะ้กแล้วสิ่งนะี้ยกตอเนอะก็ลองนะเี๋ยวก็นอดมมน้ <c oughs> อันตัวปนาแหลมมันยังมีเนื้อเลนะยค่ะชอบว่าจังไ

Ja, ich weiß, hmm. aber nur ein bisschen. ah ja. wow. haha. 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 Pommeschenen Ach mm. so. Ich merk's sau ich merk's Schmussig. Ah, warum? <laughs> Aber Pablo still lag. Mm. Pommeschenen not fertig ne? Anscheinend nicht. Das geht noch ein paar Jahrzehnte wieder. <laughs> viele viele Jahre. Ne? Mm. Ah, das ist noch was Ich glaube. อืมอ mm ืมอืมโอ้มแกแอืมขอดูัแบบอิเกินปังคนใส่อึดใยา่จ่าอึดใหญ่หรดอจ่าไม่เคยกินเลยกินเท่าแล้ว เพราะอภัยในความไม่ส okay. ุภาพตื่นเต้นค่ะทุกคนโอเคแกะออกมาก็จะมีแต่เนื้อนะคะอืมอืมว้าเนื้อค่ะทุกคนเนื้อ ที่มาของคำว่าเนื้อเนื้ออีเอสมาละเนาะนะคืออีสปีเอสมาจริอืมแล้วฟรุตเฮียบิสเซอร์สำหรับฉันอืมโอเคดังเกย์ ืสมพอมันยังแพงเนาะค่ะมันแซ่บเนื้อมันหลายวอมพอทุกคนพเคยกินเลยเธอเล็กทั้งสาวสกุลทั้งบ่ายละมันเนาะะนะโอ้ยแซ่บค่ะแต่กะคงกินดูบ่ได้ค่ะพบบเพราะว่าแพงแค่นี้กับเป็นพันละคะ่ะ <laughs> โอ้ยบ่ายค่ะบ่ายละมันเอ่อบ่รวย <laughs> w i า kennen n i c h t e s s e n o าไม m ไ r e ไม่ไม่ไม n ไม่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  n ม่ s ม่ไม่ w e i ไ mein, m e n n ไม n ไม h t s ่ไม่ไม่ไม่ i ม t ไม่ไม่ e ม่ไม e ไม่ไม่ไม่ e ม่ไม่ไม่ m ม่ไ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 ม่ e ่น่ไ่ Ah ja, <laughs> ja.